แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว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 เฮ้ยเอาแล้ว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 เฮ้ย
อย่างที่
โอ้ขอบคุณครับ โอ้โหหอมเธอเรียกมาให้เนาะ เออ จังหวัดหนึ่งไม่มีผู้นาหักเหรอวะ
หลีเนี่ยไปทางไหนกับตาหักไปเบิดเลย
เนาะ ประชดเนี่ยนะนุกประชด
วันนี้มาชดมาพี่ดี
หึงแหละดูออก
ถ้าเขาพูดแบบนี้นะนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะในที่นี้ เขากับนุกคบกันนะ นะครับ ต้องหาไปก็หรอวะ
เออเออ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป เพราะว่า จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย ให้จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่เคยไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนอยู่ใน นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง เมื่อไปถึงวันลาจาก